นี่นะครับช่องแคบแค่นี้นะครับบล็อกกระแทกมุมฉากไร้สายเข้าได้สบายนะครับนี่ฮะ น็อตตัวนี้นะครับผมถ้าเรามีบล็อกแบบทั่วไปเนี่ยเราอาจจะเข้าไม่ได้นะครับติดด้านบนเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบล็อกกระแทกมุมฉากก็จะตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับทำมาเพื่อเข้าซอกเข้าซอยให้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับนี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมนี่ก็จะขันได้เลย นี่นะครับ นะฮะ แล้วก็ขันเข้านะครับ มาลองดูกันอีกสักจุดหนึ่งนะครับจะเห็นน็อตตัวนี้นะครับผมนี่นะครับผมไม่ได้แน่นอนนะครับถ้าเป็นบล็อกกระแทกทั่วไปนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเหมือนเดิมครับใช้บล็อกกระแทกมุมฉากไร้สายนะครับผมที่ออกแบบมาสำหรับเข้าซอกแคบโดยเฉพาะนะครับ หยอดเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมฮะ ขันออกเรียบร้อยนะครับขันเข้ากันนะครับผมมาหนึ่งสองสาม แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะที่แคบแบบไหนนะครับผมบล็อกกระแทกมุมฉากไร้สายของ ROWEL ก็เข้าได้นะครับ